สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
วินนี่ค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยตัวเองมีไลฟ์สไตล์แบบไหนครับ
ก็เป็นคนชิลๆอะไรแบบเนี้ยแหละ
กิจกรรมยามว่างเนี่ยชอบทำอะไร
เล่นกีตาร์คุยกับเพื่อนอะไรประมาณเนี้ย
Enjoy ทั่วไป
ใช่
เจาะลึกเข้าไปนิดนึงถึงร้านอาหาร ถ้าเป็นร้านอาหารเนี่ยเราชอบทานอาหารสไตล์ไหนครับ
ได้ทุกแนวเลยอะค่ะ
แล้วพูดถึงขนมแล้วครับ ชอบแบบอบกรอบหรือว่าเป็นแนวแบบปลาเส้นหรืออะไรลักษณะแบบนี้
จริงๆชอบหมดเลยแบบได้ทุกอย่างเลย
วันนี้พี่ม่อนมีขนมมาให้ลอง แต่ว่าจะให้น้องวินนี่หลับตาก่อนแล้วเดี๋ยวทีมงานจะป้อน
ได้
รสชาติเป็นยังไงครับ
เหมือนเป็นแบบแนวแกงแกง
แนวแกงแกงคิดว่าเป็นแกงอะไร
คล้ายๆแบบแกงกะหรี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า มีอีกตัวหนึ่งมาให้ลองทานครับน้องวินนี่หลับตาก่อนอ้าปากเล็กน้อยโอเค คิดว่าอันนี้เป็นรสอะไรครับ
ออกแบบข้าวโพดข้าวโพดนิดนึงอะ
อ่าหอมๆหน่อยๆ
ใช่
ทั้งสองตัวนี้ทานไปมีความกรอบไหมครับ
มีค่ะ
ชอบไหม
ชอบเลยค่ะ
และอยากรู้ไหมจริงๆแล้วเป็นรสอะไร
อยากรู้
เชิญครับผม
เออขนมแท่งอบกรอบรสมันฝรั่งกับรสเผ็ด
และนี่คือขนมเพื่อนที่ดี อร่อยดีฝากบอกต่อด้วยนะครับ นี่ นี่คือขนมเพื่อนที่ดีนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเจอเพื่อนๆนะ เราสามารถเอาขนมนี้ให้เพื่อนได้เลย นี่คือขนมเพื่อนที่ดี สนใจสินค้ากดตะกร้าเหลืองตรงนี้ได้เลย